เราจะมาทำพิซซ่ากันนะครับเริ่มจากนี่ครับ น้ำอุ่นนะครับยีสต์นะครับผม ใส่ลงไปเลย น้ำอุ่น 80 ml ยีสต์ครึ่งช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนชา ต่อไปรอนะครับผมสักประมาณ 5-10 นาทีครับ ให้มันข้นๆให้ยีสต์มันทำงานนะครับ ผมแป้งอเนกประสงค์นะครับ 1 ถ้วยนะครับผม ใส่ลงไป ใส่เกลือไปหน่อยครับ ก็เริ่มผสมกันครับ ต่อไปครับเราก็จะเอายีสต์ นี่เห็นไหมมันจะขึ้นฟองครับได้ที่แล้ว แล้วก็เอายีสต์ใส่ลงไปครับ โอเค แล้วก็เริ่มคลุกเลยครับ เริ่มเป็นก้อนแล้ว ตอนนี้เราก็แป้งนะครับโรยนะครับผมกันมันติดนะครับ แล้วเราก็ ค่อยๆนวดไปครับ ก็วิธีการนวดง่ายๆครับ ก็เอามือหนึ่งจับไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาสันมือเนี่ยดันไปครับ แล้วก็ม้วนกลับมา ม้วนกลับมา แล้วก็ทำ อย่างนี้ แล้วก็ม้วนกลับมาครับ นวดไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกมันจะหน้าตาน่าเกลียดครับ แต่ทำไปทำมาเนี่ยมันจะสวยครับ นี่ครับ ผ่านไป10 นาทีเห็นไหมครับ เนียนขึ้นแล้วครับ นี่ครับ แล้วเราก็ เชฟให้มันเป็นรูปกลมๆอย่างเงี้ยครับ แป้งเราก็เนียนแล้ว นี่ครับ ชามผสมอันเดิมครับ ก็ใส่น้ำมันลงไปครับ หลังจากที่เราได้แป้งกลมๆแล้วนะครับ ใส่น้ำมันทาให้ทั่วเดี๋ยวมันจะติดครับ ก็จะเอาโดของเราวางไว้นะครับ นี่ครับ ก็ลูบๆน้ำมันไปหน่อย ครับ เอาไปพักไว้ในที่ที่อุ่นๆนะครับ ไม่โดนลมนะครับ ผมก็ 2 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำครับ เรามาเริ่มทำพิซซ่าซอสกันก่อนนะครับ ขั้นแรกครับ ก็ นี่ครับ กระเทียม ขูดไปเลยครับ ผมไม่ต้องการให้ มันมีกระเทียมเป็นชิ้นๆอยู่ใน พิซซ่าซอสของผม ต่อไปก็หอมใหญ่ครับ ใช้ไม่เยอะเหมือนกันเลยครับ ไม่ต้องขูดเยอะเดี๋ยวมันฉุนครับ ใส่ออริกาโน่ไปหน่อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากเดี๋ยวฉุนเหมือนกันครับ สักหยิบมือนึงก็พอ ผมใช้ซอส มะเขือเทศบดเข้มข้นนะครับ tomato paste นะครับผม ใส่ลงไปครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ต่อไปก็ผสมน้ำเปล่าไปหน่อยนึงครับ แล้วก็ลองคนดู อย่างเงี้ยคือเหนียวไปครับ ใส่น้ำลงไปอีก นี่ครับ มันต้องเหนียวประมาณเนี่ยครับ คือถ้ามันเหนียวไปมันก็ทาไม่ทั่วครับผม ครับผมพริกไทยดำ ใส่เกลือไป หน่อยนึงครับ ก็ชิมดูครับว่ารสชาติพอดีหรือยังเนี่ยครับ ก็ถ้ารสชาติพอดีแล้วก็เสร็จแล้วครับ พิซซ่าซอสครับ นี่อันนี้เป็นแป้งพิซซ่าของเรานะครับ ที่เมื่อกี้ค้างไว้2ชั่วโมงนะครับ ผมก็เอามันออกมาแล้วก็เอาที่กลิ้งนะครับ ลูกกลิ้งกลิ้งให้มันแบนๆกลิ้งให้มันแบนๆนะครับจะได้บางกรอบ พิซซ่าซอสที่ทำไว้เมื่อกี้ครับใส่ท็อปปิ้งนะครับ ผมใช้เป็น เห็ดหอมนะครับ ผมจะทำ2หน้านะครับ หน้าหนึ่งเป็นหน้าเห็ดหอมมาการิต้านะครับ กับอีกครึ่งหนึ่งจะเป็น หน้า four cheese ครับไปมอสซาเรลล่าก่อนเลยครับ อันนี้แบ่งอาณาเขต ต่อไป โรยพาร์เมซาน โรยไปเลย พาร์เมซานทั่วๆครับ จริงๆหน้า four cheese เนี่ยมันต้องมี blue cheese นะครับ blue cheese คือไอชีสที่มันขึ้นราเป็นเขียวๆครับ มันถึงจะอร่อยแต่ผม ลืมว่ามันหมดแล้ว ผมเลยมีแต่รีคอตต้านะครับผม รีคอตต้านี่จะเป็นแบบ นมๆหน่อยครับ olive oil โรยหน้าไปหน่อยนึง มาเอาเข้าเตาอบกัน ใช้ไฟแรงนะครับ 250 องศานะครับผม แล้วก็ไว้ถาดบนสุดนะครับ ให้มันดูชีสสุกนะครับ พอชีสสุกปุ๊บ ให้ปิดเตานะครับ แล้วก็ สลับถาดไปอยู่ถาดล่างสุดอีกประมาณ 1 นาทีครับ หน้ามาการิต้าเนี่ย เอาใบโหระพามาใส่ทีหลังนะครับผม เข้าไปคือใส่ก่อนก็ได้แต่มันจะดำครับ เสร็จแล้วนะครับพิซซ่าครับแป้งโฮมเมดทำเองนะครับ ซ้ายเป็นหน้ามาการิต้านะครับคลาสสิกนะครับ ส่วนหน้าขวาเนี่ยเป็นหน้า four cheese นะครับผม ดูความบางมันนะครับ สุดยอด